โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Panilla Saga เช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวทีมชนเผ่านะครับ ก็คือชนเผ่านี้นะ เออ ก็ตัวหลักๆเลยก็จะเป็นหมอผีคนนี้ครับผม ถ้าได้มาเนี่ยคือเล่นได้สบายๆเลยครับ ก็จะเล่นคู่กับ assassin เป็นหลักนะครับสำหรับตัวนี้นะ เท่าที่ผมเล่นมานะ ตัวนี้เขามีจุดเด่นยังไงก็คือ ulti เขาสามารถทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดได้นะครับ แล้วก็จะอัญเชิญโทเทมนะโทเทมอันนี้ก็จะมีการ heal การ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ จะมีทั้งผืนป่าแล้วก็ผืนดินนะครับ ในส่วนของอีก skill หนึ่งก็จะเป็นการอัญเชิญลมกดมาปกป้องฝ่ายเรานะครับทำให้ unit ฝ่ายเราที่มี เอ ที เค มากสุดเนี่ยเพิ่ม status นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed สี่สิบ หน่วยนะครับ สิบ วินาที อ่า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นได้ทั้ง damage support แล้วก็มีแท้งด้วยนะครับสำหรับการเชิญโทเทมมาเนี่ย ถ้าศัตรูเนี่ยเดินไปเจอโทเทมเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะตีโทเทมนะครับ โอเค ในส่วนของตัวอื่นนะครับ ก็จะเล่นคู่กับ assassin ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆครับผม อ่า หลินหลานนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆ ตัวนี้หลักๆเลยก็จะตีแรงนะ แล้วก็จะไปล้วงหลังได้นะครับ skill เนาะ โอเค ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ หลักๆเราก็จะมารีวิวหมอผีเป็นหลักเนาะ โอเค เดี๋ยวไปลง arena ให้ดูนะครับ arena ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ หาคนที่แบบอ่าอ่อนๆสักหน่อยหนึ่งเนาะ ตัวละครนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นชนเผ่าเนาะ ก็จะมีน้องแส้นะครับ แล้วก็น้องตัวฮิว แล้วก็มีตัวขี่หมาป่านะครับ แล้วก็จะเป็นหมอผี แล้วก็มี assassin นะครับ ประมาณนี้ โอเค มาดูกัน นี่ครับ เขาเป็นตัวตีแถวหลังนะปึ๊บ เห็นปะแล้วก็อัญเชิญโทเทมยัง นี่ครับ อัญเชิญโทเทมมา จะเห็นได้ว่าศัตรูเนี่ยก็มีการตีโทเทมด้วยนะ เลือดมันก็จะลดนะครับ เห็นปะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เหมือนกับเรามีแทงเพิ่มขึ้นมานะ แล้วบอกเลยว่าฮิวแรงมากๆครับผมสำหรับเจ้าโทเทมผืนป่านะครับ โอเค ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวไต่อีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ หาคนที่แบบพลังน้อยๆหน่อย คนนี้แล้วกันนะ แต่ว่าคนนี้เขามีเวลแปดสิบอยู่ตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้ สุดยอดเลย เวลแปดสิบ ถือว่าแข็งนะครับสำหรับเวลแปดสิบ นะ เราก็เน้นลุมนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า คนนี้เขาเน้นแบบว่าอัพตัวเดียวไปเลยนะ ถ้าใครมีเจ้าตัวเนี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะ คือซามูไรอ่ะ ซามูไรตัวนี้โหดมาก โอ้โห ผมไม่น่ากดมาเล่นเลย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ ก็แพ้นะครับสำหรับเจอเวลแปดสิบเนี่ยเวลค่อนข้างห่างนะครับ เราก็ดูดีๆนะ อย่าไปลงเล่นนะครับ อืม คนนี้เวลหกสิบเอ็ดก็ซามูไรตัวนี้เป็นตัวมังกรนะครับ เราสามารถเล่นคู่กันได้นะอ่ะเล่นคู่กันได้ก็คือเราจะเอาตัวน้องแส้หรือว่าตัวนี้ออกไปก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัวซามูไรตัวนั้นเข้ามาแทนได้ เพราะว่าเราจะเล่นมังกรกับชนเผ่านะครับ ถ้ามีซามูไรก็เอาซามูไรเข้ามาแทนได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่แบบโกงมากๆ เห็นป่ะเขาอัพเวลแปดสิบตัวเดียวนะโหแบบโหดจัดโหดจริง เนี่ยแค่เวลแปดสิบนะยังไม่แปดสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลงให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะ คนนี้มีเจ็ดสิบห้าเลยนะ เขาเวลค่อนข้างเยอะนะเขาอัพแบบตัวเดียวเลยนะครับ เจ็ดสิบเก้าเลย สุดจัดสุดจริง อืมเจ็ดสิบห้า เขาเล่นกันค่อนข้างที่จะเป็นงานนะครับ อ่ะ ก็ลองดูคนนี้แล้วกันเนาะ สามหมื่นสี่นะครับ ไป มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า เขามีซามูไรอีกนะ แต่ว่าซามูไรเนี่ย ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ก็ยังตีเข้าอยู่นะสำหรับทีมผม มาวัดกันหน่อย โอ้โห ก็เกือบเหมือนกันนะเนี่ย เห็นป่ะ ศัตรูเนี่ยก็จะมีการตีโทเทมของเราด้วย ในบางทีนะ เท่ากับว่าเรามีแท้งเพิ่มขึ้นมาอีกอะเนี่ยอัญเชิญรัวๆนะสำหรับโทเทมอะเออ เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับ เล่นคู่กับเผ่ามังกรแล้วก็ชนเผ่าได้นะครับ มังกรก็มีหลายตัวเลยนะที่แบบเก่งๆนะครับ แล้วก็ชนเผ่าเนี่ยยังมีอีกบางตัวที่ผมยังไม่มีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับชนเผ่าก่อนแล้วกันเนาะ ชนเผ่าก็จะมีอนาตาเซียครับผม ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ควรจะมีนะครับ ถ้ามีก็เล่นได้นะครับ โหดมากๆตัวนี้ แล้วก็น่าจะไม่มีตัวไหนแล้วมั้งสำหรับชนเผ่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ มีอีกตัวหนึ่งน้องเห็ด น้องเห็ดตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้มานานะครับ ใช้อันติได้ไวขึ้นเนาะ ต่อมาก็จะเป็นเผ่ามังกรนะครับ มังกรมีหลายตัวนะที่ดีๆนะครับ ก็จะมีตัว support ตัวนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของซามูไรตัวนี้นะครับ เวลาเขา ulti เนี่ยปึ๊บ เห็นป่ะ มันจะกลายร่างนะครับ อ้าว อันนี้ไม่กลายเหรอ ถ้าอีกคนเมื่อกี้เนี่ยเขากลายร่างนะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ ไม่น่าใช่นะ ต้องเป็นตัวนี้นะ เนี่ย ตัวเนี้ยเก่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ก็สุ่มหาได้เนี่ย เห็นว่ามันจะมีอีกร่างหนึ่งนะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ เราสามารถเล่นคู่กันได้นะครับสำหรับเผ่ามังกรแล้วก็ชนเผ่าเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเล่นแค่สองเผ่านะครับ ใน หนึ่งทีมเนาะหรือว่าถ้าใครมีตัวพิเศษเนี่ยจะเอาตัวพิเศษลงด้วยก็ได้นะครับ ตัวพิเศษก็เช่นตัวธาตุแสงนะครับ จะเป็นทำให้เราเนี่ยได้เหมือนกับเป็นตัวเผ่าเดียวกันเพิ่มขึ้นมาเนาะส่วนธาตุมืดก็จะแยกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ